ผมฝากไว้นิดนึงครับท่านประธานเมื่อกี้เห็น การ compare ตัวเลขแล้วเนี่ยครับผมว่าตรรกะที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราต้องเอาตัวตัวเลขไตรมาสที่เป็น high season ที่ติดกันมา compare กันแต่ถ้าเราเอาตัวเลขรายได้หรือนักท่องเที่ยวที่เป็น high season แล้วต่อด้วย low season ตัวเลขยังไงก็ลดครับซึ่งตัวเลขนี้ครับท่านประธานครับมันสะท้อนให้เห็นอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มครับของนักท่องเที่ยวในกลุ่มที่มีศักยภาพนะครับที่มีการใช้จ่ายสูงนั่นเองครับที่เพิ่มมากขึ้นครับอย่างชัดเจนจากปัจจัยดังกล่าวครับแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยสามารถปรับตัวนะครับและเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับจึงได้มีประกาศครับให้ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวและกีฬาครับสร้างความโดดเด่นในเชิงภาพลักษณ์ให้กับประเทศยกตัวอย่างเช่นครับงานมหาสงกรานต์นะครับเราใช้งบประมาณไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านบาท นะครับเราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน ทำให้มีเงินสะพัดครับในระบบถึง สี่พันเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทอย่างแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับโปรเจกต์สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับก็เช่น Entertainment Complex ครับซึ่งเป็นก้าวใหญ่ครับที่สำคัญนะครับในการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งเอเชีย Entertainment Complex ครับเป็นการดำเนินนโยบายมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนะครับเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสร้างสรรค์จะเกิดการลงทุนครับจากภาคเอกชนนะครับเกือบทั้งหมดครับท่านประธานโดยภาครัฐเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณในการลงทุนโดยตรงนะครับทั้งนี้เนี่ยรัฐเนี่ยจึงจะมีบทบาทนะครับในการกำกับดูแลแล้วก็จัดเก็บรายได้ผ่านระบบภาษีที่เกี่ยวข้องครับ ถือเป็นแนวทางการสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ครับที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญครับ ที่จะช่วยลดผลกระทบของการท่องเที่ยวตามฤดูกาล นะครับด้วยเทศกาลและงานแสดงที่สร้างขึ้นนะครับภายใต้บริบทของเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งยังคงส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวระหว่างประเทศรัฐบาลครับได้ตระหนักถึงความจำเป็นนะครับเร่งด่วนนะครับในการฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านกลไกการท่องเที่ยวครับนะครับการจัดสรรงบประมาณในโครงการต่างๆนี้ครับเป็นการลงทุนที่เรามุ่งหวังผลในระยะยาวมีเป้าหมายครับในการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับพื้นที่เพื่อเพิ่มรายได้ครับให้กับชุมชนและก็สร้างโอกาสการจ้างงานที่มั่นคง ให้กับพี่น้องในท้องถิ่นครับทั้งหมดนี้ครับท่านประธานมันสะท้อนให้เห็นนะครับถึงการใช้นโยบาย ด้านการท่องเที่ยวในฐานะเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อรับมือครับกับความผันผวนกับของเศรษฐกิจในระดับโลกพร้อมกับวางรากฐานครับสู่การพัฒนาเศรษฐกิจที่มั่นคงจากภายในและแน่นอนครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยครับขอบคุณครับท่านประธาน